The 105th hour.
ที่ร้านขายกระเป๋า At the bag shop. กิคะอยากจะฝากซื้ออะไรไหมคะ
ทำไมอยู่ดีๆ พีชถามว่าจะฝากซื้ออะไรไหม พีชจะไปไหนล่ะคะ
พีชไม่ได้ไปไหนหรอกค่ะ แต่เพื่อนของพีชกำลังจะกลับจากอเมริกาค่ะ เลยโทรมาถามว่าอยากจะซื้ออะไรเป็นพิเศษไหม
ขอบคุณมากนะคะพีช แต่ตอนนี้ยังนึกไม่ออกเลยว่าอยากได้อะไร ขอเวลาคิดสักพักได้ไหมคะ
คิดออกแล้วโทรบอกพีชแล้วกันนะคะ
ได้เลยค่ะพีช แล้วพีชฝากซื้ออะไรไปคะ ให้กี่เดานะคะว่าต้องซื้อกระเป๋าหรือไม่ก็เครื่องสำอางแน่นอน
แหมกิเนี่ยรู้ใจจังนะคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ พีชฝากซื้อกระเป๋าแล้วก็เครื่องสำอางค่ะ
งั้นก็พอดีกับเรื่องที่นำมาฝากเพื่อนๆวันนี้เลยล่ะค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ เรากำลังจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับที่ร้านขายกระเป๋า หรือ at the bag shop ค่ะ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปที่ร้านขายกระเป๋าพร้อมกันกับเอมม่าดีกว่าค่ะ
Conversation. May I help you, ma'am?
I want a shoulder bag.
What color are you looking for?
I'm looking for a brown one.
Do you like this one? It's made from crocodile leather.
I'm afraid not.
How about this one? It was imported from Japan.
Let me see. It's so beautiful.
You can try to carry it.
Okay, I'll take this one.
Thank you, ma'am.
สำนวนที่ใช้ในการซื้อและขายกระเป๋านะคะ มีหลายสำนวนเลยทีเดียวค่ะ เพราะกระเป๋าสมัยนี้นะคะ มีหลากสีหลายสไตล์ มากมายเต็มไปหมดจนเลือกแทบไม่ถูกเลยละค่ะ ถ้าเรานะคะบอกรายละเอียดไม่ชัด อาจจะทำให้เพื่อนๆได้กระเป๋าที่ผิดรูปแบบ หรืออาจจะผิดความตั้งใจไปเลยก็ได้ค่ะ
ดังนั้นนะคะ วันนี้พีชกับกิจึงนำสำนวนที่นิยมใช้ในการซื้อและขายกระเป๋ามาฝากเพื่อนๆค่ะ เพื่อให้เพื่อนๆนะคะ ได้เลือกใช้ให้ถูกต้องและเหมาะสมกับสถานการณ์ต่างๆ และบอกรายละเอียดเกี่ยวกับกระเป๋าได้อย่างถูกต้อง ตรงตามใจเพื่อนๆที่ต้องการจะซื้อเลยค่ะ
และสำนวนแรกนะคะที่นำมาฝากในวันนี้คือ Which bag are you looking for? หมายถึงกระเป๋าแบบไหนที่คุณกำลังมองหาอยู่คะ ถ้าคนขายนะคะถามเพื่อนๆด้วยสำนวนนี้ เพื่อนๆ ควรจะตอบกลับไปด้วยสำนวนที่ว่า I'm looking for และตามด้วยคำศัพท์ที่เกี่ยวกับชนิดต่างๆ ของกระเป๋าที่เพื่อนๆ ต้องการค่ะ ตัวอย่างเช่น I'm looking for a handbag หมายถึง ดิฉันกำลังมองหากระเป๋าถืออยู่ค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆ นะคะ เดินเข้าไปในร้านขายกระเป๋า แล้วอยากจะบอกคนขายไปเลยว่าต้องการกระเป๋าแบบไหนหรือชนิดไหนนะคะ กิแนะนำเพื่อนๆ ให้ใช้สำนวนดังต่อไปนี้ค่ะ คือ I want แล้วตามด้วยคำศัพท์ที่เกี่ยวกับชนิดต่างๆ ของกระเป๋าที่เพื่อนๆ ต้องการค่ะ ตัวอย่างเช่น I want a briefcase หมายถึงดิฉันต้องการกระเป๋าใส่เอกสารสักใบค่ะ
ถ้าเพื่อนๆนะคะ เข้ามาที่ร้านขายกระเป๋าแล้วอาจจะเลือกแบบหรือชนิดของกระเป๋า เป็นที่ถูกใจของเพื่อนๆแล้ว คนขายอาจจะถามเพื่อนๆด้วยสำนวนที่ว่า Which color are you looking for? หมายถึงคุณกำลังมองหาสีอะไรอยู่คะ ถ้าเพื่อนๆถูกถามด้วยสำนวนนี้นะคะ เพื่อนๆอาจจะตอบกลับไปด้วยสำนวนดังต่อไปนี้ค่ะ I'm looking for one เวลาที่เพื่อนๆต้องการที่จะใช้สำนวนนี้นะคะ ให้เพื่อนๆนำคำศัพท์นะคะ ที่เกี่ยวกับสีต่างๆ ไปวางไว้ตรงกลางนะคะ ระหว่างคำว่า for และ one ได้เลยนะคะ ตัวอย่างเช่น I'm looking for a white one หมายถึง ดิฉันกำลังมองหาใบสีขาวค่ะ
หลังจากที่เพื่อนๆนะคะ เลือกแบบและเลือกสีของกระเป๋าที่เพื่อนๆต้องการแล้ว คนขายอาจจะถามเพื่อนๆด้วยสำนวนดังต่อไปนี้ค่ะ Do you like this one? หมายถึงคุณชอบใบนี้ไหมคะ ซึ่งถามเพื่อความแน่นอนค่ะ ว่าเพื่อนๆต้องการกระเป๋าใบที่คนขายเสนอให้ไหม ถ้าถูกใจเพื่อนๆก็ตอบไปได้เลยนะคะว่า it's beautiful หมายถึงมันสวยดีค่ะ แต่ถ้าไม่ถูกใจเพื่อนๆนะคะ กี่แนะนำให้ปฏิเสธคนขายไปด้วยสำนวนดังต่อไปนี้ค่ะ คือ I'm afraid not หมายถึงดิฉันไม่ค่อยชอบนะคะ
ถ้าคนขายบอกว่า It's very suitable for you หมายถึงมันเหมาะกับคุณมากค่ะ หรือ You have a good taste หมายถึงคุณมีรสนิยมที่ดีค่ะ เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจนะคะ เพราะคนขายอาจต้องการเชียร์สินค้าของเขาก็เป็นได้ค่ะ
แล้วถ้าเพื่อนๆนะคะต้องการลองถือกระเป๋า กิแนะนำให้เพื่อนๆใช้สำนวนดังต่อไปนี้พูดกับคนขายกระเป๋านะคะ คือ May I try to carry it? หมายถึง ดิฉันขอลองถือได้ไหมคะ
แล้วถ้าคนขายกระเป๋านะคะ อนุญาตให้ลองถือได้ เขาก็จะตอบกับเพื่อนๆด้วยสำนวนว่า You can try to carry it หมายถึงคุณลองถือได้นะคะ
และสุดท้ายนะคะ ถ้าเพื่อนๆตกลงใจแล้วว่าจะซื้อกระเป๋าที่ร้านนี้ กี่แนะนำให้เพื่อนๆใช้สำนวนดังต่อไปนี้ค่ะ คือ I will take this one ซึ่งหมายถึงดิฉันเอาใบนี้ค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะ เรื่องเกี่ยวกับที่ร้านขายกระเป๋า เพื่อนๆลองฝึกซ้อมใช้สำนวนในการถาม และอธิบายลักษณะของกระเป๋ากันบ่อยๆนะคะ เวลาที่เราต้องการบอกคนขายว่าต้องการกระเป๋าแบบไหน จะได้บอกกับคนขายได้ถูกค่ะ เราเองก็จะได้กระเป๋าที่สวยถูกใจ และได้ฝึกภาษาไปในตัวด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ